ตัดตำเลยตัดมาเลย
กะว่าสิเลี้ยงงัวเป็นสามสิบตัวพุ่นเด้ที่แรก
โครงการไว้แม่นบ่ค่ะ
บ่นี่บ่โครงการไว้บัดที่นี่มันบ่ได้แล้วหญ้ามันบ่ได้มีเนาะหญ้ามันบ่มีก็บ่ได้
อืม โอ้ต้องแบบว่าเตรียมหญ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ
เตรียมหญ้าก่อน
หมายว่าสั่นเออแต่ว่ามีจำนั่นเนาะช่วยกันคือว่าหันหลังมันจะครับเนาะช่วยกันที่บอลโลดจังหวะการ
วันหนึ่งสี่ประตูมาห้าร้อยหกร้อยโลเปิดดากออก <laughs> พูนขึ้น
การไม่ต่อผุนแล้ว
ไม่ต่อ เพิ่นก็อยากได้เนาะเพิ่นก็บ่มีรถมาเพิ่นว่าเอาหา
การเลี้ยงขึ้นราคา เปียกเกาะคนนั้น
ถ้ามันมีเครื่องเล่นก็
เอาขึ้นมาข้าว
เออ
คงจะเอาหลายกว่านี้อยู่
ผากคุ้มอีกเอ้าว่า
หาวิธีซอยกัน มาฮอดแล้วสั่งกันสี่ร้อยเอาห้าร้อยหกร้อยบาทนี่
พี่น้องคนก็ฟังว่าทุกคนว่าผมใส่เด้อผมว่าใส่บ่ผมว่า
เอาใส่ตัวนั้นแหม่ใส่เสียกตัวดันท้ายมันแหม่ถอดตัวเสียกตัวท้ายมันแหม่
เสียบไปเสียบของแดง
เออนั่นล่ะ เวลาสารขึ้นไปนั่นล่ะ
ตรงนี้เรียกน้ำสารพุ่น
เมื่อนั่นไปฮอดเฮาก็จอดรถไว้ห่มขั้นสั้นก็กองไว้ห่มไหมค่ะแม่นกองไว้ห่มแล้วก็เอาน้ำหดเอาไหมค่ะ แต่ขนาดเฮาผ่าคุ้มมันยังซืนอยู่เห็นบ่ตอนเฮาหอบเฮาน้ำหดแล้วก็เฮาผ่าคุ้มอีกก็ได้คันมันอยู่กลางแดดนะ
เก็บลง
นั่นโน้นนั่นเอามากองไว้สองมือจังไหนปลูกคือกันเอาน้ำหดไว้บานนี้เอาบ่เบิดน้อยๆแน่ๆมันเกิดขึ้นได้ตัดคือเอา <laughs> วันผูกน้ำถือกแล้ว โอ้ มันเกิดดีปะนี่แต่นี่สนอก เอามาใหม่ๆเนาะ
อันนี้ตัดไปโดนเป็นไหนกันนี่
โอ้อันนี้จักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะ มันก็บ่มีน้ำใส่เนาะอันนั้นเขาก็ตัดหมู่บ้านหมู่ตอนเนี่ยอันที่ขาวๆเนี่ยอันนี้บ่อันอาทิตย์หนึ่งนี่แหละคันว่าพื้นอาทิตย์หนึ่งคันมีน้ำตลอดปุ๋ยพร้อมนะบ่มันก็ยาวกว่านี้อยู่เด้ค่ะ
ยังไฟ
ไอ้ถ้าเอาปุ๋ยใส่มันก็สามสิบศูนย์ศูนย์แม่ค่ะ แมวเงิน สูตรแตกกอ แตกกอดี อันเพิ่นบอกมาคือกันล่ะค่ะ ผู้เพิ่นปลูกก่อนกันเลยบอกต่อๆกันไป
มันก็สิเกิดดีคือว่า
แมนค่ะ
ว่ากับฝนทางข้างเขาแท้ก็เกิด
แต่ว่าคัน คันมันลมอย่าเอาควายเหล็กเข้าแม่แม่อย่าเอาควายเหล็กลงเหยียบเด้อย่านมันเน่า
นาฝนเออ นาลงเกิด อันนี้นา เห็นบ่พี่นี่มันมี
เฮาเอาทอเอาไม้ก็ได้กิ่งเพราะมันติดตุ่มนี่ไหมค่ะถ้ามันลมหลายเฮาอันควายเหล็กบ้านเฮาธรรมดาไปปั่นไปเหยียบลงนี่มันลงเลิกมันสิเน่า
เพราะมัน ลงเลิกโพด
เอาเหนียว
แม่นค่ะ
ยาปันมันจะขึ้นยาก
ขึ้นยากใช้เวลาแบบว่า
ผมมันไม่ฮอดดินไปเรื่อย
หลายรอบมันจังสินาแหมค่ะคันมันอยู่บนแน่มันก็สินาไว้
แต่ว่ามันจะขึ้นมันต้องใช้เวลา ช่วงนี้แตกโพกินเนาะ
ว่าสิปูขึ้นมาอีก
แม่นค่ะ
มันก็ลงเลิกเนี่ย
ซุ่มขึ้นแล้วซั่วสิแพร่ออกมาอีกมันก็ใช้เวลา
ช่วงเขาเจ้าปลูกนาฝนเขาเจ้าก็สลัดสลัดใส่ฝนวิ่นใส่สามสี่มือแตกหน้าขึ้นมาเลยแล้ว แตกงอกขึ้นมาเลย
เฮาปลูกนาแล้งนี่เฮาต้องพิถีพิถันกับมันแน่เรื่องน้ำนี่ล่ะ
ช่วงฝนมันลิ้นมันวิ่น เรียกเรียก
อย่าขาดน้ำคันขาดน้ำก็ย่านมันแห้ง
อันปลูกหลายแล้ว ที่แรกก็ได้ขายเขาเจ้านั่นละยาหวานก็ได้
เนี่ย จ้ะ
มันช่วงที่ตอบโจทย์เนาะ
จ้ะ
บาทที่นี่ ปีกายนี่มันฝนมาเป็นเดือนเนาะไปตัดใส่
มันสั่นหญ้าหวาน
อ่า อ่า
ตามที่เห็นเลย
อืมค่ะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีเด้อค่ะที่มาอุดหนุน
จ้าสวัสดีจ้า จ้า จ้า
มื้อนี้แม่เพ็ญกับพ่อมาสิอัปเดตหญ้าแพงโกลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไอ้ลูกมาจากไสก่อค่ะ
มาจากกันหนองบัวลำภู
อ๋ออยู่อยู่บ้านใดค่ะนี่
อยู่บ้านนาทับควาย
บ้านนาทับควายตำบลเนี่ยค่ะ
ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจ้า
อ๋อ
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
อ๋อซื้อหยังก่อค่ะ
ชื่ออ้ว
อ๋อ ลูกสาวอ้วนเนาะค่ะเนาะเพิ่นกับมาเพื่อนหลายคนอยู่ค่ะสองสามคนนี่ล่ะค่ะ เพิ่นมาส้มสวนแม่
ทุกคน
อ่าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าไอ้ลูกหยังก็ฮู้แม่ลุง
สามอย่าง
ชื่ออ้ว
เออลูกอ้วเพิ่นสิให้คำแนะนำกับ
จ้า ครับ
ผู้สีมือใหม่เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
สีมือใหม่ที่ว่าปลูกหญ้าแบบใดแบบใดมันดีอยากให้เพิ่นอธิบายให้ลูกค้าเฮาฟังนำเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว จักรพรรดิ เออ แบบมันมีไข่
อ่ะคุยให้เพิ่นฟังแน่ลูกอ้ว
ไอเฮาปลูกหญ้าไอ้หวานอิสราเอล แล้วก็มินมีเนเปียปากช่องหนึ่ง
จ้า
แล้วก็มีไอ้
ปากช่องนึงมีไข่บ่
ซุปเปอร์ลีฟแล้วก็มีหญ้าเนเปียแคะสี่ตัวบัดที่นี่ไอ้ไอ้คอคอดีมันก็หนานี่แหละงาม แต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือฝนตกใส่เฮาไปตัด ตัดนี่แทนที่มันสิงามเด้ มันมันบ่งามฝนตกถือต่อมันมันนี่ทำให้เปีย
จ้า
แล้วว่านี่มันก็สิบ่ขึ้นเฮาปุ๋ยใส่ก็บ่ขึ้น แต่ว่าหน้านี่ปุ๋ยใส่งามโพด
จ้า โอ้ค่ะ
งามคัก
ค่ะค่ะ
เฮ็ดหน้า
เดี๋ยวเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวนี้กำลังแตกงามละหมองจงไว้แต่ว่านี่มันคิดว่ามันบ่ตอบโจทย์เลยสิมาหาหญ้าแพงโกลาไปปลูก
จ้า จ้า จ้า
ว่า
มีน้ำเนี่ย
ก็เบิ่งใน YouTube เขาเจ้านั่นล่ะว่า ว่ามันดียังไงก็เลยสิไปปลูกลองเบิ่ง
บ่ตาย นี่หรอ
เอ
จ้ะ
ปลูกลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
จ้ะแต่ว่าอันที่ปลูกมาแล้วก็มีหญ้าหยังแหน่ก็ค่ะ
เดี๋ยว ถ้าปลูก มีหญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็มีหญ้าหวานอิสราเอล
จ้ะ
เนเปียร์แคะแล้วก็ซุปเปอร์ลิฟซุปเปอร์ลิฟนี่
อ๋อ
แต่กอดีเดี๋ยวนี้โอ้งามนาเนี่ย
จ้ะจ้ะ
กับหญ้าหวานอิสราเอลอะ
ถ้าเป็นหน้าฝนก็สิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ
หน้าฝนมันมันงามอยู่ถ้าฝนบ่เลงคักอะ
จ้ะ
ถ้าเลงคักคือปีนี้นี่ตาย
จ้ะ
จังได้มาหาอันใหม่อันอัน
อ๋อ
นี้ไปปลูกลองเบิ่งว่ามันสิตอบโจทย์บ่
ค่ะค่ะ จ้ะลิอัน
เบิ่งถ้าตอบโจทย์แล้วสิโทรมาบอกเทื่อนึงจ้า
จ้ะเดี๋ยวจะคุยกันอีกรอบไหมเพราะว่าเพิ่นผ่านประสบการณ์มาแล้วการปลูกหญ้าเนาะค่ะ
เนาะค่ะ ปลูกหญ้า
หญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ
หญ้าหวานจ้ะ
หญ้าหวานแล้วก็ปากช่องแม่นบ่ค่ะ
ปากช่องหนึ่งแล้วก็เนี่ยเปียแค่
จ้าแล้วก็ไทย เนี่ยเปียแค่เนาะค่ะซุปเปอร์ลีดเนาะค่ะ เพิ่นอธิบายให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะจังใดกะลองลองเบิ่งคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะคำแนะนำของเพิ่น
ลองเบิ่งนั่นล่ะ เอออาจ
จ้า
ถ้าเขาปลูกคู่ก็อาจสิดี อันนี้อันปลูกปลูกไปตามอันนั้นน่ะ
จ้า
มันมันหึ่ม
จ้า
น้ำมันน้ำมันหลาย
อ๋อค่ะ
ถ้าน้ำ หน้านี่ว่างามโลด
จ้า
เฮ้ย
คือมันสิไม่เสียหน้าฝนแม่นบ่ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
เสียหน้าฝน แต่ว่าหน้าฝนนี่คือ ถ้าบ่อยากให้มันเสียนี่ คือเฮาจงตอมจงต้นใหญ่ไว้เลยบ่ต้องไปตัดให้งัวแต่หน้านี่ไปตัดโลด
อ๋อกะว่าวิดวิดฝนแม่นบ่ค่ะ
แล้วเฮาก็ แม่น
วิดฝนแล้วก็ทางเลยแม่นบ่ค่ะแล้วก็ให้ต้นมันขึ้นใหม่อ๋อ
แม่น แต่ว่านี่เฮาทนบ่ได้แล้วงัวเฮาก็หลายเนาะ
โอ้ แม่นแม่นค่ะ
จักสิไปเอาไสมาให้มันกินก็ไปเอาของเจ้าของ
แม่น อ๋อ
ตามันบ่เกิดแตกนะ
อ๋อ
ที่แรกก็ว่าดี
จ้า
ว่าโอ้ปลูกหลายๆปลูกเฮาปลูกไปเรื่อยๆงัวเฮาเฮาสิได้
จ้า
ยังนี่บวมดีแต่เขาตัด
กะว่าสิเลี้ยงงัวเป็นสามสิบตัวพุ่นเด้ที่แรก
โครงการไว้แม่นบ่ค่ะ
บ้านนี้บ่โครงการไว้บัดที่นี่มันบ่ได้แล้วหญ้ามันบ่มีเนาะหญ้ามันบ่มีก็บ่ได้
อืม โอ้ต้องแบบว่าเตรียมหญ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ
เตรียมหญ้าก่อน
อ๋อค่ะค่ะ โอ้ได้ความรู้หลายอยู่เด้ค่ะ มื้อนี้พี่น้องไอ้ลูกอ้วนเนาะค่ะ จากไสของ
หนองบัวลำภู
ลองบัวลำพูเพิ่นให้คำแนะนำหลายอย่างอยู่ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจังใดแม่เพ็ญกับพ่อมากะสิแชร์ให้พี่น้องมือใหม่เฮาฟังน้ำเบิงน้ำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จังใดก็ขอบคุณลูกหลายๆเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ใหม่ของทางช่องนายเลิศ
ตะลิโตนเด้งัว
Channel แหน่เด้อครับพี่น้องครับ